ครับสวัสดีครับผมกิตพลเลี่ยงยงนะครับ
สวัสดีครับผมนายชัยวัฒน์ ต.วรพานิชนะครับ สวัสดีครับผมปฏิภาณ แก้วนิมิตรนะครับ
ดิฉันนางสาวธิติมา เอี่ยมสะอาดค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอการทดลองของเครื่อง Suction Inlet หรือถังเก็บวัสดุด้วยไซโคลนค่ะ โดยหลักการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีช่องที่ต่อกับหัวดูดนะคะ และดูดลมเข้าไปในทางช่อง inlet นะคะ เข้าไปในตัวถังไซโล และจะมีตัว blower นะคะทำหน้าที่ดูดอากาศภายในไซโลออกมาอีกทีนึงค่ะ โดยเราจะสามารถเปลี่ยนหัวดูดได้ทางท่อนี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ
ในส่วนของหัวดูดแบบบอลวาล์วนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับฝั่งนี้จะเป็นช่องขาเข้านะครับ เพื่อที่จะดูดวัสดุเข้าไปในถังไซโลนะครับ หลักการทำงานของบนหัวดูดบอลวาล์วนะครับ เราจะปรับองศาที่บอลวาล์วเพื่อที่จะเปิดช่องให้ลมเข้าไปช่วยในการขนถ่ายวัสดุครับ ซึ่งมีผล ในแต่ละองศานะครับ จะมีผลต่ออัตราการไหลของวัสดุอยู่ที่ว่าเราจะปรับต้องการองศาแบบไหนนะครับผม
และนี่นะคะก็จะเป็นหัวดูดแบบท่อสองชั้นหรือแบบปรับระยะได้นะคะ โดยหลักการออกแบบนะคะก็จะออกแบบให้มีท่อด้านในยืดหดได้ สิบเอ็ด ขีดด้วยกันนะคะ จากขีดแรกจากช่อง inlet นะคะ ก็จะเป็นบวก ยี่สิบห้า และตรงกลางนะคะจะเป็นขีดศูนย์ โดยขีดข้างบนนะคะจะเป็นลบ ยี่สิบห้า ค่ะ และนี่นะคะจากภาพนี้นะคะก็สามารถอธิบายได้ว่าถ้าท่อด้านในอยู่สูงกว่าท่อด้านนอกนะคะ จะส่งผลให้อากาศภายในไหลเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้อัตราการขนถ่ายเนี่ยลดน้อยลง ดังนั้นนะคะจึงสามารถสรุปได้ว่า หากออกแบบให้หัวดูดนะคะ มีมุมเบต้ามากกว่าแอลฟานะคะ จะส่งผลให้อัตราการขนถ่ายดีค่ะ
ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเม็ดพลาสติกที่ใช้ในการทดสอบของเครื่องเรานะครับ โดยที่ลักษณะจะเป็นรูปทรงกระบอกครับ โดยที่เส้นผ่านศูนย์กลางกว้าง สอง มิลครับ ยาว สาม มิลครับ
อ่านะครับสำหรับ อุปกรณ์ในการ ทดลองนะครับ เราก็จะมี blower นะครับสำหรับดูดอากาศออกจากถังเก็บวัสดุนะครับ มีถังเก็บวัสดุ มีวาล์วจ่ายวัสดุ ท่อสำหรับดูดวัสดุ แล้วก็มีหัวดูดทั้งสองแบบนะครับดูดแบบแรกนะครับ เป็นหัวดูดแบบปรับระยะนะครับ ซึ่งจะปรับระยะได้ทีละห้ามิลลิเมตรนะครับ เริ่มจะเริ่มตั้งแต่ขีดที่ลบยี่สิบห้านะครับ ไปจนถึงขีดที่ยี่สิบห้านะครับ ในการปรับระยะนะครับ จะเป็นการปรับระยะการซ้อนกันของท่อในและท่อนอกนะครับ โดยที่ท่อในและท่อนอกนะครับ จะทำมุมกันอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ จะมีผลต่ออากาศไหลเข้านะครับ โดยอากาศไหลเข้าจะเป็นการช่วยพาวัสดุขึ้นไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มาถึงการออกแบบหัวดูดแบบบอลวาล์วนะครับ โดยหลักการออกแบบนะครับ เราจะใช้มุมของบอลวาล์วนะครับ เพื่อเปิดพื้นที่หน้าตัดให้อากาศเข้าไปช่วยในการพาวัสดุนะครับ เข้ามาในท่อนะครับ โดยที่เส้นหมอกบอกมุมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์องศานะครับ เพิ่มทีละสิบองศาจนถึงเก้าสิบองศานั่นเอง คลิปนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าองศาตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบจะไม่สามารถดูดวัสดุได้ นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตการทดลองนะครับ โดยที่เราจะทำการปรับองศาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทดลองโดยการจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ผมก็เปิด blower นะครับ นะครับ หลังจากที่เราจับเวลาครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เราก็จะได้ จำนวนแมสนะครับ ที่ หัวดูดสามารถดูดไปได้ ตามนี้เลยนะครับ อ่านะครับ หลังจากเราทดลองกับหัวดูดแบบบอลวาล์วแล้วนะครับ เราก็จะได้อ่า ค่า mass flow rate ออกมานะครับ โดยที่อัตราการขนถ่ายนะครับ ที่ศูนย์ สิบ และ ยี่สิบ องศานะครับ คือไม่สามารถ อ่าขนถ่ายได้เลยนะครับผมส่วนที่มุม สามสิบ นะครับ ขนถ่ายได้เล็กน้อยนะครับ ที่ดูดได้จริงๆนะครับ ก็คือ มุม สี่สิบ ถึง เก้าสิบ องศานะครับ โดยที่มุม สี่สิบ และ ห้าสิบ นะครับ อ่าจะเป็นการดูดวัสดุแบบเบาบางนะครับ ส่วนมุม หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ นะครับ จะเป็นการดูดวัสดุแบบหนาแน่นหรือ dense phase นะครับ และ ข้างล่างนะครับ ผมได้ใช้เครื่องวัดความเร็วลมนะครับ วัดความเร็วลมที่ท่อดูดนะครับ ก็เราก็จะเห็นเลยว่าความเร็วลมกับอัตราการขนถ่ายนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันในแต่ละ การปรับมุมองศานะครับ โดยการปรับบอลวาล์วนะครับ เพื่อให้ได้อัตราการขนถ่ายที่ดีที่สุดนะครับ อยู่ที่ หกสิบ องศานะครับ ซึ่งจะได้ mass flow rate ที่ เก้าจุดสองสองห้า กิโลกรัมต่อนาทีนะครับผม อ่านะครับ ผลการทดลองของหัวดูดแบบปรับระยะนะครับ เราก็จะได้ค่ามาดังนี้เลยนะครับ ส่วน กราฟนะครับ เราสังเกตได้เลยว่ายิ่งระยะการปรับท่อนะครับ ยิ่งมากขึ้น อัตราการขนถ่ายนะครับ ก็จะยิ่งมากขึ้น หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้วัดความเร็วในท่อด้วย ซึ่งก็เป็นไปตามเทรนด์ของอัตราการขนถ่ายต่อระยะการปรับท่อเลยนะครับ ว่า ยิ่งเราปรับท่อสูงขึ้นนะครับ ความเร็วลมก็จะยิ่งมากขึ้นตามเหมือนกัน เพื่อพิสูจน์นะครับ ว่าผลการทดลองเป็นไปตามทฤษฎีหรือไม่ ผมได้นำ กราฟนะครับ ที่ผมพอตจากการทดลอง หนึ่ง คือกราฟอัตราการขนถ่ายต่อระยะการปรับ สอง ความเร็วต่อระยะการปรับ มาเทียบกับ กราฟการปรับระยะท่อจากทางทฤษฎี นะครับ เราก็จะพิจารณาจากสองกราฟเลยว่า ระยะการปรับท่อนะครับ ยิ่งมากอัตราการขนถ่ายก็จะยิ่งสูงนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราดูกราฟจากการวัดความเร็วข้างล่างนะครับ ผมที่เป็นความเร็วต่อระยะการปรับท่อนะครับ เราก็จะพบเลยว่ายิ่งเราปรับท่อมากนะครับ ความเร็วในการดูดวัสดุก็จะยิ่งมากตามเช่นกัน